สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องแม่น้องเกลชวนกินนะคะ จะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้า G-Wallet แอปเป๋าตังค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆจะต้องโหลดแอปเป๋าตังมาไว้ที่เครื่องก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแคทก็โหลดแอปเป๋าตังมาไว้แล้วที่เครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำไปตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่รหัสก่อนนะคะ เมื่อใส่รหัสแล้วมันก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะคะ เรา เลือกไปที่คำว่า G-Wallet ค่ะ เมื่อจิ้มมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะมีชื่อเรานะคะ แล้วก็จะโชว์ยอดเงินคงเหลือตอนนี้ ซึ่งที่โชว์อยู่คือศูนย์บาท เพราะว่าแคทยังไม่ได้เติมเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการเติมเงินเข้า G-Wallet ผ่านแอปกสิกรเข้าแอปเป๋าตังค่ะ เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงินนะคะ วันนี้เราจะสาธิตของธนาคารกสิกรไทยค่ะ จิ้มเข้าไป แล้วเราก็เลือกแอป K-Plus จ้า วิธีเติมเงินนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้คัดลอกรหัส G-Wallet ไอ ดี ด้านบนนะคะ แคทก็คัดลอกไว้ก่อนเนาะ สอง เปิดแอป K-Plus เพื่อเริ่มทำการเติมเงิน สาม ไปยังเมนูเติมเงิน จากนั้นเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet ค่ะ และ สี่ นำ G-Wallet ไอ ดี ที่ทำการคัดลอกไว้ไปวางในช่อง e-wallet ไอ ดี ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและเติมเงินตามขั้นตอนตามปกติค่ะ มาเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ เข้ามาหน้าแอป K-Plus แล้ว เดี๋ยวเราใส่รหัสก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เลือกไปคำว่าเติมเงินนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า e-wallet ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet นี่นะคะ อ่า จากนั้นก็จะมีคำว่าหมายเลข e-wallet นะคะ เราก็มาตรงนี้เลย เมื่อกี้เราคัดลอกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กดค้างแล้วก็วางค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมนะคะ วันนี้แคทจะเติมเข้าไปแค่สองร้อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ โครงการคนละครึ่งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องโอนครั้งเดียวใน สามพัน นะคะเพื่อนๆ เราก็โอนตามจำนวนที่เราจะใช้ ซึ่งรัฐบาลเขาก็จะช่วย เราจ่ายสูงสุดต่อวันก็คือแค่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้แคทจะสาธิตเติมไปที่สองร้อยก่อนนะคะ อ่า จากนั้นก็คลิกคำว่าต่อไปค่ะเพื่อนๆ อ่ะ แล้วเราก็กดยืนยันนะคะ เรียบร้อยค่ะ อ่า คราวนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แอปเป๋าตังดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยอดเงินเข้ามาแล้วนะคะ สองร้อย บาท เห็นไหมคะว่าไม่เห็นยากเลยขั้นตอนการเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ เช็คเพิ่มอีกนิดนึงค่ะว่าการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ข้อนะคะเพื่อนๆที่เราไม่สามารถใช้ซื้อได้ ก็จะมีประกอบไปด้วยสี่สิ่งดังนี้ค่ะ หนึ่ง สลากสิ่งสลากกินแบ่งนะคะ สอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ สาม บุหรี่ยาสูบ สี่ บริการต่างๆนะคะเพื่อนๆ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโครงการนี้เราจะสามารถเริ่มใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นะคะ ได้ตั้งแต่ช่วงเวลา หกโมงถึง ห้าทุ่มค่ะ โดยมีเงื่อนไขนะคะ ต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งรับสิทธิ์ หรือวันที่เริ่มใช้จ่ายตามโครงการ ไม่อย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนได้อีก เอาละค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการเติมเงินเข้า G-Wallet เข้าแอปเป๋าตังนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปที่แคททำในวันนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แคทด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ แคทจะสอนวิธีการใช้สิทธิ์ค่ะ กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ